พ่อบ้านจะทำกับข้าวนะคะวันนี้ เป็นบวบของสวีเดนนี่แหละป้าว่าเป็นฟักทอง แฟนจะทำชูชีกระแท่งให้กินนะคะ เครื่องปรุงมี นี่บวบบ้านเรามีนมข้น กระเทียมสองเนื้อสับ กะทิไอ้นี่พริกไทยดำอันนี้ก็เครื่องแห้ง นี่ก็ ไอ้น้ำมันมะกอก มะเขือเทศบด นี่ค่ะ โอ้พิถีพิถันแท้คุณพ่อ
Får jag någon först?
Har jag ätit förut, darling?
Nej, vi har inte ätit förut.
อ๋อ พวกเรายังไม่เคยกินค่ะ แกดูใน คอมเหมือนกันที่แกหัดทำ
Mm.
แกใส่เกลือแล้วก็จะย่างค่ะ หัวหอมค่ะ ที่แกใส่เกลือเอาน้ำใส่นิดนึงแล้วก็จะไปล้างออก เดี๋ยวแกเตรียมเครื่องอบแล้ว นู่นก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ แกคั่วหอมใหญ่ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่4ถ้วยค่ะ ใส่เครื่องครบแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะแอบเอาชูรสใส่นิดนึง แล้วจะเอาบวบมาใส่ทีนี้ หมักไว้30 นาทีแล้วล้างออกค่ะ ต้องเอาเข้าเตาอบอีกนะเนี่ย โอ้ยอาหารฝรั่งมันเรื่องมากเลย เอากระดาษเช็ดออก เอามาใส่นี่สงสัยใส่ทั้งข้างบนข้างล่าง ตักมาใส่ แล้วส่วนที่เหลือก็จะไว้ข้างบนทีนี้ <laughs>
Åt alltihop.
อ๋อใส่อีกเป็นชั้นที่สอง พิถีพิถันนะคุณพ่อนี่ก็จะได้กิน นี่เป็นผัก สำเร็จรูปค่ะ <laughs>
Så. Nu vill jag ha sådär. Och jag vill ha så här.
Tack darling. เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณพ่อเอาออกแล้ว
De är hemskt det här. Fy fan.
Försiktig. Försiktig, försiktig. Åh, fin. Så fin, titta. Ser ut gott.
Ja, det är det.
<laughs> สวยงาม
Ska de göra?
แน่ tack det bra för แกถามว่าเอาอีกไหมป้าบอก พอแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ Tack darling. โอ้กินแบบนี้ค่ะ ใส่แต่ผัก หิมะข้างนอกนอน เราจะเปิดให้ดู ตอนนี้ 4:30พอดีพอดีค่ะ ป้าแถมพริก2 เม็ดก่อนค่ะ <laughs> ของหวานค่ะ